คนติดเที่ยวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาครับ ฝนเพิ่งตกไปครับทุกคน และที่ทุกคนเห็นด้านหลังไม่ใช่ควันไฟป่านะครับ แต่เป็นหมอกจากธรรมชาติหลังฝนตกนั่นเองครับทุกคน เป็นครั้งแรกของปีเลยครับทุกคน หลังจากที่เราทนร้อนมานานตั้ง สี่สิบ องศานะครับ และวันนี้เป็นวันสุดพิเศษครับ เริ่มเข้าฤดูฝนแล้ว ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ เห็นหมอกแบบนี้เย็นมากๆเลยครับทุกคน อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ เย็นสุดๆไปเลย ยิ่งเอามือออกไปข้างนอกนี่ยิ่งเย็นครับ ดูสิครับ บรรยากาศเหมือนในนิยายเลยทุกคน แอดอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวสัมผัสบรรยากาศในช่วงหน้าฝน บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แต่หน้าฝนเราต้องระวังนะ ยิ่งมองไม่เห็นแบบนี้เราต้องยิ่งใช้ความเร็ว ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือต่ำกว่า หกสิบ นะครับ ในบางช่วง เพราะว่าเราอาจจะไม่เห็นด้านหน้าเลยก็ได้ครับทุกคน หมอกลงหนามากๆเลย ดูสิครับสวยมากๆ นี่ขนาดช่วงเที่ยงนะครับ หลังฝนตก หมอกยังลงจัดขนาดนี้เลย และถ้าตอนเย็น ยิ่งมืดๆเราอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขับรถระวังกันนะ ทุกคนครับ ถ้าเราขับรถช้าค่อยๆขับไปนะครับ เราจะปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้จะมีน้องเต่าออกมาเดินข้ามถนน เราต้องดูเป็นพิเศษนะ อย่าไปเหยียบน้องเขาล่ะ และน้องลิงก็ชอบออกมาเดินเล่นกลางถนนเหมือนกันครับทุกคน เดินทางปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ครับหวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศที่แอดถ่ายมาให้ดูนะครับ ยิ่งการเปลี่ยนผ่านฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝน ใบหญ้าข้างทางจะเขียวขจีเป็นพิเศษเลยครับทุกคน มองไปทางไหนก็สดชื่นครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราขึ้นมา ถ้าเราสูดน้ำค้างเข้าไปมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายได้นะครับ มาเที่ยวดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน เป็นห่วงนะครับ และวันนี้ขอให้แอดได้เจอช้างด้วยนะ แอดอยากเจอมากๆเลย จะเป็นจิ้งหรีดน้อยแม่พังพ่อพลาย แอดจะถ่ายให้หมดเลยครับวันนี้ เปียกกันหมดเลยนะ เจ้าลิงน้อย ช้างอยู่ไหน บอกแอดหน่อย น่ารักจัง ทุกคนครับทุกคนเราเจอช้างแล้วครับวันนี้ ผมได้สอบถามพี่ๆช่างภาพนะครับ ว่าพลายตัวนี้ชื่อพลายอะไร ชื่อพลายงางอนหูหายครับทุกคน ดูงาพี่เขาสิครับ งอนสวยมาก เขามาขอกินแตงโมครับ แต่เราให้ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดเป็นนิสัยครับ ให้เขาหากินตามธรรมชาติของเขาไปนะครับทุกคน อย่าให้อาหารไปเด็ดขาด ความหล่อนี่สุดๆเลย ที่เรียกว่างางอนหูหายนะครับทุกคน เพราะว่าหูของพี่เขาจะแหว่งไปนิดนึงครับ และก็งาของเขานี่จะงอนโค้งสวยเลยครับทุกคน ดูไปดูมาเหมือนพี่งาทองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ่ายช้างเราอย่าอยู่ใกล้เขานะ แอดใช้เลนส์ซูมตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยครับทุกคน การถ่ายช้างระยะปลอดภัยต้องอยู่ขั้นต่ำ ห้าสิบ เมตรนะ แต่แอดอะไม่กล้าอยู่ใกล้หรอกเพราะพี่เขาตัวใหญ่มากๆเลย และที่สำคัญอย่าส่งเสียงดังนะครับ เวลาถ่ายช้างหรือว่าถ่ายสัตว์ เพราะว่าเขาอาจจะตกใจและหันมาวิ่งทำร้ายเราก็ได้ หรือเขาอาจจะเข้าป่าไปเลยก็ได้ครับทุกคน สุดท้ายนี้แอดขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามคนติดเที่ยวและรับชมคลิปของคนติดเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนติดเที่ยวด้วยนะครับ คนติดเที่ยวสวัสดีครับ